สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะมาอัปเดตนะครับผม บอนกระดาษด่างซึ่งเป็นต้นที่เผือกนะครับ ผมทำการผ่าไว้แล้วก็อบนะครับผม ในถุงนะครับมัดไว้แบบนี้ครับผมเนาะ นี่คือวิธีการหนึ่งที่เป็นทางเลือกนะครับสำหรับคนที่ ไม่อยากลงทุนทำตู้นะครับผมเนาะ นี่ครับแบบทำแบบง่ายๆแบบนี้เลยนะครับผมเนาะมัดไว้กับราวแบบนี้นะครับ ถุงนี่ก็ประมาณ 2-3 บาทนะครับผมเนาะจะมาอัปเดตให้เบิ่งครับผมวันนี้นะครับ นี่ครับพอเราแกะออกมานะครับผมก็จะเห็นว่า กำลังนะครับ ฟื้นตัวนะครับผมต้นไม้นะครับ ประมาณ สัก10 กว่าวันนะครับผมเดี๋ยวผมจะยก บอนกระดาษด่างที่ผ่าไว้นะครับ ขึ้นมาให้ชมนะครับผม ชิ้นตานะครับผมที่เป็นต้นเผือกนะครับ ปรากฏว่างอกออกมาก็ยังเผือกอยู่นะครับผมเนาะ แต่ว่าบางชิ้นนะครับ นี่ครับเผือกเป็นบางใบนะครับผมแล้วก็ ค่อนข้างที่จะลายสวยนะครับ นี่ครับ ชิ้นตาของบอนกระดาษด่างครับผม ที่ จากต้นเผือกนะครับ อันนี้คือ ที่ผมบ่ได้ ถ่ายทำใบเนื่องจากใบของเพิ่นนะครับเปื่อยออกไปเลยแล้วก็เหลือแต่ชิ้นตานะครับผมเนาะซึ่งเป็นลำต้นของเพิ่นนะครับผมก็จะทำการ ผ่าไว้นะครับ พองอกออกมาปรากฏว่ายังเผือกอยู่เหมือนเดิมนะครับผมก็เลยอยากเอามาอัปเดตให้เบิ่งนะครับผมเนาะ นี่ครับประมาณนี้เลยนะครับผม แต่ว่าลายเพิ่นสวยดีครับผมเนาะ นี่ครับบางใบก็ยังเผือกอยู่นะครับผม นี่ครับ อันนี้คือ เผื่อมีบางคนสงสัยนะครับว่าต้นเผือกแล้วผ่าชิ้นตาออกมาจะเป็นอย่างไรนะครับ ลายสวยดีมากๆเลยนะครับผมเนาะ นี่ครับแล้วก็ สำหรับต้นเผือกนั้นก็ยังคงเผือกต่อไปนะครับผมเป็นบางต้นนะครับแล้วก็จะมีสีเขียวแซมแบบนี้นะครับผม นี่มาอัปเดตให้เบิ่งนะครับ สำหรับ อื่นๆนะครับผมเนาะ ที่ผ่ารวมกันไว้นะก็จะมี ส่วนกวักใบโพธิ์ด่างนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตให้เบิ่งพร้อมกันเลยก็ได้นะครับผมเนาะ ต้นก็เริ่มจะฟื้นแล้วครับผมแต่ว่ารากยังไม่งอกนะครับ จะต้องรออีกประมาณสักอาทิตย์หน้านะครับผมเนาะถึงจะ มีรากนะครับคิดว่านะครับผมเนาะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งชิ้นที่ผ่านะครับ นี่ครับนี่คือชิ้น ตาของกวักใบโพธิ์ด่างที่ผมผ่าไว้นะครับผมเนาะ มาอัปเดตไปพร้อมกันเลยนะครับเห็นการอัปเดตพร้อมกันเลยนะครับผมเนื่องจากผ่ากับเวลาใกล้เคียงกันนะครับผมเนาะ นี่ครับว่าประมาณใดนะครับผมเนาะเปิดให้ดูเลยนะครับ โอ้นะครับผมเนาะ นี่ครับ เริ่มงอกแล้วนะครับผมเนาะ ปรากฏว่าด่างบัวลายปานใดนะครับผม ชำใส่ทรายไว้นะครับ ปรากฏว่ารากดี ปรากฏว่ารากเดินดีเหมือนกันนะครับผมเนาะ ซึ่งอีก นี่ครับอีกกระถางนึงนะครับผมก็ยัง เพิ่งงอกขึ้นมานิดเดียวนะครับ นี่ครับยังบ่ได้แทงขึ้นมานะครับซึ่งแต่ละต้นแต่ละตานั่นก็งอกบ่พร้อมกันนะครับ นี่ เดี๋ยวไปเบิ่งต้นตอที่ผมทำการผ่าไว้เลยนะครับ นี่ครับคือต้นตอของกวักใบโพธิ์ด่างที่ผมทำการผ่าไว้นะครับผมเนาะปรากฏว่าตอนนี้นะครับ บริเวณที่มีตานะครับเพิ่นก็จะงอก ขึ้นมานะครับผมเนาะเต็มเลยนะครับผมเนาะ ซึ่งเป็นวิธีการที่ดีครับผมเนาะ เพราะว่าถ้าเราปล่อยทิ้งไว้นะครับ เพิ่นจะงอกหน่อช้านะครับ นี่ครับอีกต้นหนึ่งที่แยกไว้พร้อมกันนะครับผมเนาะซึ่งเพิ่นจะมีหลายยอดนะครับแต่ว่าผมยกยอดพร้อมกันเลยนะครับผมเนาะ มาดูนะครับผมเนาะบางต้นเพิ่นกะ งอกรากแล้วนะครับผมเนาะนี่เป็นการ ชำใส่ทรายไว้นะครับผมเนาะ เป็นวิธีการง่ายๆซึ่งได้ผลดีนะครับพวกนั้นยุ่งๆอยู่นะครับผมเนาะก็เลยบ่ได้อัดคลิปไว้นะครับผมแต่ว่าผมคิดว่าทุกท่านก็คงทำเป็นนะครับผมเนาะผ่าตาก็มีคน สอนไว้เยอะแล้วนะครับผมเนาะสำหรับ ใน YouTube ต่างๆนะครับ ในคนอื่นท่านอื่นเพิ่นก็อัดคลิปไปอยู่แล้วนะครับผมเนาะ นี่ผมจะเอาไว้ในตู้อบนะครับ เพื่อให้เป็นการเร่งรากนะครับผมเนาะ นี่ครับบางต้นเพิ่นก็ออกมาแบบนี้แล้วนะครับผมเนาะ นี่ครับฝากไว้ให้สำหรับคนที่ชอบไม้ด่างนะครับ มาได้ศึกษากันนะครับผมเผื่อมีคนมือใหม่หรือว่าคนที่ยังไม่กล้าทำนะครับผมเนาะ ก็ลองเบิ่งครับผมเนาะทุกชิ้นทุกตาที่ผมทำไว้นะครับปรากฏว่างอกนะครับผม บ่มีชิ้นใดที่เน่านะครับเนื่องจาก ขนาดที่ผมบ่ได้ทาปูนแดงไว้นะครับผมทุกท่าน นี่ปรากฏว่าก็ได้ผลดีขึ้นกันนะครับผมเนาะ นี่ครับเอามาอัปเดตให้เบิ่งสำนี้เด้อครับผมเนาะสำหรับวันนี้เดี๋ยวมีคลิป อื่นๆที่มีสาระ นะครับก็จะมาลงให้ชมเรื่อยๆนะครับโปรดติดตามไว้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ